สวัสดีค่ะ สวัสดี 11 โมงจะเที่ยงแล้วนะคะ วันอาทิตย์นะคะ มาเจอพี่พิมพ์นะคะหลังจากเมื่อคืนไปปาร์ตี้มานะคะวันนี้ฉันก็จะมายำมาม่านะคะ ขอบคุณคุณน้องนะคะ ที่แนะนำพี่พิมพ์มานะคะ มาอุดหนุนก็มาแนะนำเมนูอาหารง่ายๆด้วยค่ะวันนี้สำหรับกลางวันนะคะ เดี๋ยวมื้อเย็นก็เจอกันค่ะเพราะเอาของออกมาแล้วค่ะ วันนี้ต้องทำค่ะ วันนี้ต้องทำนะคะ ถ้าไม่ทำไม่ได้ค่ะ ขอมานะทั้งหมดกี่ซองคะ3 ซองนะคะ ไม่ได้เยอะไม่ได้โม้นะคะ แน่นค่ะ วันนี้เครื่องแน่นบอกไว้ก่อน ต้องแซ่บ นี่ค่ะ มีกุ้ง ลูกชิ้นกุ้ง มะเขือเทศต้นหอมผักชีพริกขี้หนูนะคะ พี่พิมพ์ใส่ต้นหอมผักชีด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องไปซื้อมาเพิ่มด้วยค่ะ หมดละ เป็นไงบ้างคะ ทุกคนเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะว่านางนี่มันปาร์ตี้บ่อยมากเลยช่วงนี้อะไรยังไงก็ ชีวิตเก๋ๆอะค่ะ <laughs> ล้อเล่นจ้ะสนุกสนานกันไปค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ลวกมาม่านะคะ ขอตัวค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะ ช่วงที่รอเส้นสุกนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เป็นแบบน้ำข้นนะคะ ใส่กระมังสลัดลงไปเลยนะคะ ต้องแซ่บ ไม่แซ่บไม่ใช่ฉันนะคะ น้ำมันไม่ต้องใส่นะคะ ใส่สักนิดนึงเพื่อความนัว ใส่สัก2 ซองพอละ จะมันเกิน ค่ะ ที่เหลือก็ทิ้งถังขยะ แล้วนี่แต่งตัวไปไหนทุกคนค่ะ ก็ต้องเตรียมตัวสิคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็ต้องไป grocery นะคะ เมื่อคืนก็ยำวุ้นเส้นไปแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เราก็เอาพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลงมาเลยนะคะมะนาวเราไม่เอานะคะ เดี๋ยวเราต้องบีบค่ะ มะเขือเทศนะคะ เอาลงมาเลยค่ะ ไม่ทำสลัดจริงๆค่ะ แต่สลัดแบบไทยๆนะคะ สลัดยำมาม่ามีนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ลูกชิ้นลงเลยนะคะ ผสมลงไปในนั้นแหละค่ะ ไป take serious กับมัน แล้วก็รายการต่อไปก็คือกุ้งนะคะ ให้มันเดือดรอบนี้เสร็จก่อนนะคะ เยอะมากเลยใช่ไหมทุกคนบอกว่าโหได้กินกี่คนวะ2 คนค่ะ ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนนะคะ ทุกคนก็บอกว่า หล่อนมาทำให้ฉันหิวอีกแล้วนะคะ คุณพี่ขามันบาปนะคะ ก็เวลาเราไม่ตรงกันนะคะ คุณพี่ก็ขอโทษตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ ก็เดือดปุ้ยปุ้ยนะคะ ไม่ต้องซีเรียส กุ้งสุกง่ายนะคะ เอาลงไปเลยค่ะ วันนี้เนี่ยโอ้ยหี เน้นเครื่องนะคะ แถวนี้สกปรกน้ำมันกระดงกระเด็นก็คอยเช็ดไปนะคะระวังความร้อนด้วยนะคะ สามีก็ดูดฝุ่นบ้านเรียบร้อยเลยนะคะพี่พิมพ์ก็เดี๋ยวเจอกันช่วงเสียเงินนะคะของตรึมมากค่ะเยอะมากถึงมากที่สุดนะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆค่ะ 3-4 วันนี้นะคะโอเคนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะหลังจากที่เราลวกเสร็จแล้วก็เอาน้ำออกนะคะ อ่ะ wash it thank you สามีมองหน้า นี่ค่ะเราก็ เจ็บค่ะ ง่ายๆค่ะกลางวันนะคะ น้ำปลานะคะ มะนาวนะคะ วันนี้ไป grocery เองจะซื้อมะนาวแบบว่าให้มันสะใจอีทีหน่อยสิ สามีซื้อมา <laughs> แบบว่า มันไม่ค่อยมีน้ำอะค่ะ บีบจนแบบว่าข้อจะหักอะค่ะ สุดๆค่ะจริงๆกินกันสองคนสามีนะคะภรรยา นัวไหมนัวสิอย่างเงี้ยกดมะเขือเทศให้แตกเราไม่ได้ใส่หอมหัวใหญ่นะคะวันนี้ ฝนตกข้างนอกหนักมาก ดูสิ แซ่บ นี่ค่ะยำมาม่าค่ะเจิงไหมเจิงเจิงสุดๆใช่ไหมคะแซ่บไม่นี่ของสามีนะคะทานน้อยๆนะคะเดี๋ยวจะอ้วน นี่ของเมีย ว้าวนางเอาแค่นั้นค่ะ ค่ะขอเก็บผมก่อนนะคะก่อนกินอย่างนี้นะคะ Spicy after party ยำมาม่า
You put a lot of peppers in there.
Yes, so I told you. เลิศ คงจะเผ็ด จะเปรี้ยว โอ้โห แบบว่า แซ่บค่ะ บายค่ะพี่การ